ฟังกันหรือยังครับ เพลงใหม่ล่าสุดของพระเอกณัฐสุรศักดิ์นะครับผม ชื่อเพลงว่าธรรมดาแต่ว่าพิเศษ เพลงใหม่ล่าสุดของพระเอกณัฐสุรศักดิ์ที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับผม รับชมพร้อมกันวันที่ 14 สิงหาคมก็คือมื้อนี้ครับผม เวลา 12 นาฬิกา เพิ่งปล่อยออกมาหมาดๆเลยครับ เพลงนี้บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก MV ครั้งแรก ผมจะมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นจังใด ผมฟังหลายรอบแล้วฮู้สึกจังใดแน่ บอกเลยว่าเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษเนี่ย ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพระเอกณัฐสุรศักดิ์ เรื่องราวชีวิตของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับผม ที่มีความรัก ความบริสุทธิ์ จริงใจ แต่กลับต้องผิดหวังครับ และความผิดหวังนั้นได้นำมาซึ่งความธรรมดาแต่สุดพิเศษครับผม นี่ล่ะพี่น้อง ผมเบิ่งหลายครั้งแล้วก็เห็นถึงว่า อันดับแรกก่อนขอเว้าถึงเพลงก่อน เพลงนี้เนื้อหาความหมายดีมาก ฟังแล้วมัก ฟังสี่ห้ารอบหกรอบแล้วก็ยังบ่เบื่อครับพี่น้อง กะสิปั่นยอดวิววนไปเนาะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพลงนี้ก็ได้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ของเฮาเนี่ยนะครับผม มาเป็นนางเอก MV เห็นถึงความน่ารักของน้องเลย เห็นถึงความใสซื่อบริสุทธิ์ของน้อง เหมือนกับชื่อเพลงนี่แหละครับว่าธรรมดาแต่ว่าพิเศษ กะสิเว้าถึงเนี่ยครับ ความฮักของผู้ชายคนหนึ่งที่ว่า ที่มีความรักบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ ที่มีความจริงใจ แต่กลับต้องผิดหวัง แล้วก็มาเจอกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนมื้ออันตอนไปเจอกับแฟนเก่าเนาะ แฟนเก่าก็ถามว่า นี่บ่ผู้สาวใหม่ ว่าซั่น คือหน้าตาธรรมดาแท้ว่าซี่ แล้วกะพระเอก MV ก็บอกว่าไดฮู้บ่ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอ้าย อุ้ย จังหวะนี่แหมพี่น้อง ตรงนี้แหละ แล้วก็จับมือกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยิ้มแบบ ชอบอ่ะ คือชอบรอยยิ้มของอุ๋งอิ๋ง คือมันเป็นรอยยิ้มที่จริงใจแหม นี่แหม เดี๋ยว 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 นี่แหม เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ นะพี่น้อง น่ารักมาก พระเอกณัฐสุรศักดิ์ก็หล่อเนาะ เสียงดีมาก ใดๆ คือบอกเลยว่าพระเอกณัฐสุรศักดิ์ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก อารมณ์เพลงคือแบบว่าสุดยอด น้ำเสียงเด้อพี่น้องครับ เสียงดีอีหลี เสียงดีมีเอกลักษณ์มากๆ เลยสำหรับพระเอกณัฐสุรศักดิ์นะครับ ผมมักเพลงนี้ ผมให้คะแนนเด้อ 10 เต็ม 10 เลยสำหรับเพลงนี้นะ โดยรวมนะ โดยรวมคือเนื้อหา เนื้อเพลง แล้วก็เสียงร้อง อารมณ์เพลง แล้วก็ MV เนี่ย MV ก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย แต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็อินตาม เหมือนสมกับชื่อเพลงอะธรรมดาแต่ว่าพิเศษ ขอบอกเนื้อเพลงหน่อยพี่น้อง เนื้อเพลงนะครับผมสิอ่านสู่ฟังร้องบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิอ่านสู่ฟังนะครับผมเนื้อเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับ บาฟ้าเอาไว้กับบอยู่ หูแค่ต้องหักให้ถึงที่สุด ใจของอ้ายมันหยุดลงหม่องจอดลงที่เจ้า ทั้งที่อ้ายคนนี้มันกะบ่ดีปานใด เจ้าก็ยังเข้ามาเบิ่งแยงรับเอา ชีวิตห่างๆเนาๆถืกเจ้าเอาความหักเยียวยาครับผมอันนี้คือท่อนแรกนะครับ มาถึงท่อนฮุก ผมมักท่อนนี้มากๆเลยตั้งแต่สมัยที่ปล่อย teaser ออกมาแล้วแล้วก็เห็นเต็มหน้า feed TikTok เลยนะครับพี่น้องท่อนนี้ครับบอกว่า จากวันที่ฟ้านั้นเคยหมองหม่น เจ้าเป็นคนมาเพิ่มแสงสว่าง เติมแฮงใจคอยอยู่ข้างๆบ่เคยสนคำคนนินทา ชีวิตที่เคยเสียศูนย์ ได้เจ้าฉุดดึงอ้ายขึ้นมา ฮู้และเดี๋ยวนะฮู้คักแล้วเด้อน้องหล่า ว่าฮักแท้คือเจ้าคนนี้ ท่อนฮุกอีก คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอ้ายมันหยุด หยุดลงที่เจ้าเท่านั้น ฮักเดี๋ยวอ้ายฮักเจ้าหลายเด้อขอบคุณเธอที่บ่ทิมป้ากัน ฮักแท้มีแค่เจ้าเท่านั้น ฮักเจ้าที่สุดเด้อล่ะ คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอ้ายพี่น้อง ข่อยฟินก็มาแค่เนื้อเพลงข่อยกับฟินแล้วพี่น้องเข้าไปเบิ้งนะครับผม เข้าไปดูเลยนะครับที่ช่อง YouTube Wonderland นะครับผม ยอดวิวณตอนนี้นะครับ ปล่อยมา 30 นาทีก็ 3,600 วิวแล้วนะครับ ซอยกันเข้าไปปั้นยอดวิวแน่พี่น้องครับ ดัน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 ซอย ณัฐสุรศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วย นี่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  moment นี้ที่ผมบอกให้ฟัง เพิ่นจะมาถามว่า นี่บอกผู้สาวใหม่ หน้าตาธรรมดาว่าสั่นเพิ่นว่า น่ารักเนาะ เอาย่างไปแบบเนี้ยเฉิดไซโลดเนาะ เฉิดไซโลด น่ารัก โอ้ยอยากให้ฟังพี่น้องเข้าไปฟังเด้อ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษเชื่อว่ามือนี้เป็นกระแสเป็นไวรัลแน่นอน อยากดันให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงพี่น้องซอยคันดันหลายๆเนี่ย โดยร่วมนะครับผมสำหรับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษ ของพระเอกณัฐสุรศักดิ์เพลงใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยครับผม โดยรวมนะ เสียงร้องพระเอกณัฐสุรศักดิ์คือดีมากๆ เสียงแหมพี่น้อง เสียงเนี่ยจากที่พระเอกณัฐสุรศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่รออยู่แล้วแต่พอได้ฟังเสียงพระเอกณัฐร้องเพลงนี้แล้วเบิ่งหล่อขึ้นมาอีก2เท่าเลย เขาบอกว่าคนร้องเพลงม่วนนี่มันเบิ่งหล่อขึ้นอีหลีแม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเนื้อหา ใจความเนี่ยครับผมเนื้อเพลงเนี่ย การเนื้อหาดีความหมายดีมากๆแล้วกับ MV ก็เหมือนเพลงเลยธรรมดาแต่ว่าพิเศษ ดูยังไงให้พิเศษพิเศษตรงมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา น้องอุ๋งอิ๋งกำลังเป็นกระแสอยู่แล้วก็ความน่ารักของน้องพอมาถ่ายทอดลงบน MV เนี่ยแล้วคือน้องเฮ็ดออกมาได้ดีอีหลีอันนี้ขอชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะเพราะว่าเฮาก็แอบคาดหวังว่าเอ๊ะอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก MV สิเป็นจังใดแต่น้องอุ๋งอิ๋งก็อาจจะมีประสบการณ์มาตั้งแต่เพลงของน้องแล้วเนาะที่น้องก็มีถ่าย MV ถ่ายอย่างมาหลายๆเพลงแล้วพอมาถึงเพลงนี้ของพระเอกณัฐสุรศักดิ์อุ๋งอิ๋งกะทำออกมาได้ดีเลย อนาคตได้แสดงหนังแน่นอนผมว่าอีหลีบ่ตื่นกล้องบ่ตื่นหยัง โดยร่วมองค์ร่วมให้คะแนนเลยครับ10เต็ม10ซอยกันดันซอยกันปั้นยอดวิวในเด้อครับผมที่ช่อง YouTube Wonderland นะครับผมเข้าไปเบิ่งได้เลยบอสันกับพิมพ์ใน YouTube พิมพ์บอกว่าธรรมดาแต่ว่าพิเศษก็จะขึ้นมาเลยครับผม ส่งกำลังใจให้พระเอกณัฐสุรศักดิ์นะครับขอให้เพลงนี้ดังๆปังๆนะครับขอให้ได้ทะลุ1ล้านวิวในวันนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยของเฮานะครับก็ขอให้ ดังๆปังๆไปนำกันเนาะกับพระเอกณัฐสุรศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่าวโจก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตเพลงเลยครับผมหลังจากที่ได้ฟังหลายๆรอบแล้วสิเข้าไปปั่นอีกจักรอบก่อนพี่น้องครับ อ่ะอีกรอบนึงครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งเด้อ บ่าวโจกับสิเบิ่งฟังเพลงก่อน เอาซะ นี่นะครับเบิ่งวนไป เปิดฉากมานี่ให้เบิ่งอีกรอบนึงเอาเปิดฉากมายังไง อันนี้คือแฟนเก่าเพิ่น โอ้แฟนเก่าเพิ่นเป็นมีผู้บ่าวใหม่บ่ แล้วพระเอกน่าจะเห็น นี่แลนมา ประมาณว่ามีแฟนใหม่แล้วก็สิรวยกว่าบ่ โอ้ได้น้องคนนี้ ได้ผู้สาวใหม่ได้น้องอุ๋งอิ๋งมาแบบว่ามาเยียวยาดูใจในตอนที่แบบว่า ตอนที่อกหัก เอาให้เบิ่งแค่นี้แหละพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมก็จะขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ